สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะผ้าศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ หรือบ้านหาดเสี้ยวค่ะ เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมือง by คุณนกนะคะ วันนี้มีซิ่นสวยๆมาให้ชมกันอีกแล้ว อยากบอกว่า วันนี้เอามาให้ชมสองผืนสวยทั้งสองผืน แต่ ความงามก็จะแตกต่างกันก็จะเป็นสีนี่แหละค่ะ สีชมพูนะคะ ก็ออกโทนอันนี้โทนสีเขียวเทานะคะ เห็นไหมคะ งานก็จะออก เขียวๆนิดนึงนะคะ เป็นงานซิ่นเข็นนะคะ ระหว่าง เส้นฝ้ายสองเส้นดูที่เราผืนเอาสีหวานๆนี้ก่อนเนาะสีหวานๆสีชมพูค่ะ เป็นซิ่นตะวานะคะ สีชมพูแล้วก็ริ้วจะเป็นโทนสีเทาเห็นไหมคะงาน สวยหัวชมพูด้นดูแอลมดเนนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีจก อันนี้เป็นงานจกไหมนะคะ จกไหมนะคะ นี่ค่ะ เครือวันค่ะ แล้วริ้วปกติจะเป็นริ้วสีแดงเหลือง อันนี้ก็จะริ้วออกโทนสีเทานะคะ เห็นไหมคะ งานชิ้นนี้สีชมพูละมุนมากค่ะ แล้วเชิงนี่ค่ะ เชิง9ลายนะคะ เดี๋ยวนกให้ดูก็ใส่สีซอฟต์ๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เชิงก็สวยโดดเด่นเดี๋ยวทีละลายเลยนะคะ ลายแรก12หน่วยตัดนะคะ นกให้ดูนี่ค่ะ12หน่วยตัด แล้วอันนี้ก็มวล16ค่ะ ลายที่2เห็นไหมคะนี่ค่ะ มวล16ก็จะเป็น สีเขียวนะคะ เขียวกับ ส้มอิฐนะคะ เห็นไหมคะ แล้วลายที่3ลายที่3เห็นไหมคะสองท้องน้ำอ่าง8ขอ อันนี้ไปผ่านไปแล้วค่ะดูด้านนี้ค่ะ สีให้ดูสีที่เขาใส่ปกติซิ่นบ้านเราก็จะมีลายอยู่เท่านี้นะคะ แต่ขึ้นอยู่กับการเล่นสีนะคะอันนี้เห็นไหมคะเครือน้อย เครือใหญ่แล้วก็เครือกลาง แล้วก็สี่ขอค่ะเห็นไหมคะ สวยๆผืนแรกนะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวนกให้ดู สีหวานๆค่ะอีกผืนนึงค่ะ เรียบเรียบใส่แล้วดูสีสุภาพน่าชวนมองค่ะอันนี้คือสีไม่เยอะแต่ว่าดูแล้วสวยงามเห็นไหมคะก็หัวนี้ค่ะ หัวจะเป็นเขียวนี้เลยค่ะ แล้วก็เข็นกับ สีครีมนะคะ ข้างในก็จะเป็นสีเขียวเขียวกับสีครีมนะคะ แล้วนี่ อันนี้เป็นลายจดไอจกไหมตัว S นะคะ หรือขอค่ะ ขอพระราชทานนะคะ นี่ค่ะ แล้วเชิงนี่ค่ะ เชิงเห็นไหมคะ เชิงก็สีไม่เยอะ เข้าแมทกับตัวซิ่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ผืนนี้สวยงาม เรียบร้อยสุภาพน่าชวนมองนกบอกเลยค่ะผืนนี้เห็นไหมคะให้ดูทั้งผืนใส่แล้วจะประมาณนี้ค่ะ สีไม่ต้องเยอะแต่สวยค่ะนกบอกเลยค่ะ นกให้ดูใกล้ๆสองเฉดสีนี้แล้วแต่คนไหนชอบวันนี้นกเห็นแล้วแบบว่าสวยถูกใจมากแล้วก็อยากให้ได้ชมกันนกก็เลยหยิบมา ให้ดูกันนะคะว่าสองสี ที่แตกต่างกันนะคะแต่มีความงามคนละแบบคนละสไตล์นะคะใครที่ชอบนะคะผ้าบ้านเรานะคะฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยแล้วก็ฝากกดแชร์ค่ะ ให้คนได้รู้จักผ้าบ้านเรานะคะส่วนใครอยากรู้รายละเอียดข้อมูลหรือสนใจผ้าก็แอดไลน์หรือไปที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมือง by คุณนกได้ค่ะ ถ้าไงคลิปนี้ นกฝากชมซิ่นสวยๆแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ